รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบห้าทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าครึ่งนะคะค่ะวันนี้น้องจิ๊บนะคะก็อยู่ที่วัดสุวรรณบำรุงราชวรารามนะคะตำบลบึงทองหลางคลองเก้าปทุมธานีนะคะค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้ามาเยี่ยมชมภายในวัดนะคะว่าเป็นไปมาอย่างไรมีการสร้างอะไรบ้างและมีสิ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรให้ท่านผู้ชมนะคะได้เข้ามากราบสักการะขอพรนะคะเดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะเข้าไปชมภายในวัดสุวรรณบำรุงราชวรารามไปพบกับท่านเจ้าคณะอำเภอไปกราบนมัสการหลวงพ่อภายในวัดกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
ขอ เจริญพร ญาติโยมทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพ ก็ได้มาออกรายการ วิถีธรรมวิถีไทย วัดสุวรรณบำรุงราชวราราม ซึ่งประวัติย่อๆพอเป็นสังเขป วัดได้สร้างเมื่อพอศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็ประมาณร้อย นะร้อยกว่าปีมาแล้ว วันนี้ มีเจ้าวาดสี่รูป รูปที่สี่ก็คือกำลัง บรรยาย ภูมิทัศน์ภายในวัดอยู่ในขณะนี้ วัดสุวรรณนั้นตั้งอยู่เลขที่สามสิบห้าหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลบึงทองหลาง อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี วัดนี้ก็เป็นสถานที่ เป็นแหล่งพักกายพักใจ แต่ก่อนที่จะถึงที่เป็นแหล่งพักกายพักใจนั่นก็ประชาสัมพันธ์ในเบื้องต้นก่อนว่า ขณะนี้หลวงพ่อกำลังสร้างกุฏิ สร้างกุฏิสงฆ์จำนวนสิบห้าห้อง ดังที่ภาพจะปรากฏ ที่ให้เห็น ที่สร้างกุฏินั้น พระกุฏิ เก่าได้ถูกไฟไหม้ไป เมื่อ ประมาณวันที่สามสิบเอ็ดธันวา ด้วยไฟรัดวงจร รู้สึกจะเป็นครั้งที่สองครั้งนี้ก็กุฏิไหม้ไปสามหลัง จำนวนเก้าห้อง หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ได้เริ่มทำเริ่มก่อสร้าง เพราะเป็นสถานที่พระจะต้องจำวัด จำภาษาเป็นที่ อยู่ของพระ ขณะนี้กำลังสร้างอยู่เนี่ย กำลังสร้างกำลังทำฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็ถือโอกาสตรงนี้แหละ ได้บอกบุญกับญาติโยมใครจะร่วม ที่มีศรัทธา ในการสร้างกุฏิพระ สำหรับให้พระอยู่สำหรับให้พระจำวัดก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ที่วัดนี้ก็ดังได้กล่าวไปแล้วเป็นที่พักกายพักใจ เสาร์อาทิตย์ก็จะมีญาติโยมมาพอสมควรและมุมไหว้พระ ก็ตั้งแต่บรมสารีริกธาตุ ที่หลวงพ่อได้นำมาจากประเทศ นะจุดใหญ่ๆสามจุดคือจุดที่หนึ่ง ก็นำมาจากวัดบวรสมเด็จพระสังฆราชทรงพระราชทาน จุดที่สอง หลวงพ่อได้นำมาจากประเทศศรีลังกา วาระที่สามที่หลวงพ่อนำพระธาตุมาก็คือคณะรัฐมนตรี ได้พิจารณาว่าเขตปริมณฑลเนี่ย น่าจะมีอำเภอละหนึ่งวัดเป็นสถานที่ บรมสารีริกธาตุไว้ให้ญาติโยมทั้งหลายได้มากราบไหว้ครั้งที่สามนี่หลวงพ่อไปรับ พระธาตุ มาจากที่ศาลากลางผู้ว่าเป็นผู้เป็นคนมอบอีกครั้งหนึ่ง นะก็ได้นำมาบรรจุไว้ในสามวาระพระธาตุ นอกจากนั้น ก็จะมีหลวงพ่อทันใจ มีหลวงพ่อเมตตามีพระนอนหลวงพ่อเมตตากับพระนอนเนี่ยจำลองเท่าขอจริงมาจากอินเดียเลยแล้วก็หลวงพ่อชินราช นะและพระแก้วที่องค์ใหญ่ ทั้งสามฤดู นะฮะ นะก็เป็นสง่างามสำหรับให้โยมได้ไหว้ได้บูชาฉะนั้นสุดท้ายญาติโยมทั้งหลายที่ได้ฟังเสียงธรรมเสียงธรรมจากวัดสุวรรณก็ขอให้ญาติโยมที่ได้ได้ชมอยู่ขณะนี้ก็จงมีความสุขความเจริญทุกคนทุกท่านเทินขอเจริญพร